นี่เลย
เฮ้ย นี่ พวกคุณอีกแล้วเหรอเนี่ย
แม่นแล้วจ้า เดี๋ยวดิ จะรีบไปไหนแล้วไม่เก็บต่อแล้วเหรอ ไอ้นี่นะเก็บมาตั้งนานจะทิ้งง่ายๆอย่างนี้เลยหรือไง
ก็รู้นี่ว่าฉันเก็บมาตั้งนานอ่ะแล้วจะมาแกล้งฉันทำไมทุกวี่ทุกวันเล่า ไอ้พวกคนรวยเนี่ยมันก็นิสัยเสียเหมือนกันหมดแหละ
นี่อย่ามาปักปั๊มกันแบบนี้สิ ก็รู้นี่ว่าที่ผมมาทำแบบนี้เพราะอะไร
นี่นาย
ที่รักคะ มายืนทำอะไรตรงนี้ล่ะคะ โมหาพี่ตั้งนาน
อ๋อพอดีว่าพี่มาเดินเล่นอะ
เดินเล่นเหรอคะ แล้วทำไมต้องมาเดินเล่นใกล้ผู้หญิงคนนี้ด้วยล่ะคะดูสิเหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรก ที่รักคะเรารีบไปกันเถอะนะคะเฟอร์เนี่ยเขารอเราทานข้าวอยู่นะ
พี่ต่อคะ ไหนพี่บอกว่าพี่เรียนจบแล้วจะหาเลิกแต่งงานกับโมล่ะคะ มันก็นานแล้วนะที่พี่มั่นหมายกันน่ะ โมก็นิสัยดีรีบแต่งสิคะ
เฟอร์พี่เพิ่งได้ทำงานอ่ะ ขอให้พี่เก็บเงินอีกหน่อยนะ อีกอย่างสินสอดทองมั่นตอนนี้พี่ก็ยังไม่พร้อมอ่ะ
แหม พี่ต่อคะนี่เราสองคนเนี่ยก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ อีกอย่างเรื่องสินสอดทองมั่นโมว่าไม่เห็นสำคัญอะไรเลยนี่คะ ขอแค่เราสองคนรักกันก็พอละค่ะ
แต่ว่าโมเป็นผู้หญิงนะ พี่ก็อยากให้เกียรติโม และที่สำคัญเนี่ย พี่ยังจำคำสัญญาที่พี่เคยไว้ให้โมตั้งแต่ตอนเด็ก แต่ว่า ตอนนี้พ่อแม่โมเขาก็ยังไม่กลับมาจากอังกฤษนี่ งั้น เรารอเขาก่อนนะ
งั้นก็ได้ค่ะ
ทำไมกันนะ ทำไมเรารู้สึกได้ว่าคนคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นที่เรารู้จัก
จับฉันให้ได้สิ สร้อยเส้นนี้ฉันขอยืมก่อนนะ ถ้านายโต นายค่อยมาเอาที่ฉันนะ
ขอบคุณนะคะพี่ต่อที่วันนี้ชวนโมมากินข้าว พรุ่งนี้วันเกิดพี่ต่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวโมจะแต่งตัวให้สวยที่สุดเลยค่ะ
โม พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของพี่ โมช่วยใส่สร้อยที่พี่เคยให้โมมาได้ไหม
คะ สร้อย สร้อยเหรอคะ
ใช่ สร้อยที่พี่เคยให้โมไว้ตอนเด็กไง โมจำได้ไหม ให้ก่อนที่โมจะไปเรียนต่อที่อังกฤษน่ะ
อ๋อสร้อยเส้นนั้นนี่เองอะ โมยังจำได้อยู่ค่ะ เออแต่นี่ก็ผ่านมานานมากแล้ว โมไม่แน่ใจว่าสร้อยเส้นนั้นยังอยู่หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวโมขอลองกลับไปหาดูก่อนนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ มันก็นานมากแล้วเนาะ
ค่ะงั้นโมขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว นี่นายอีกแล้วเหรอ นี่ไม่มีตาหรือไงเนี่ย มาเดินชนฉันได้ไงอะ
ขอโทษด้วยนะ
เดี๋ยว ทำไม วันนี้แปลกๆ ทำไมไม่กวนฉันเหมือนทุกทีล่ะ
คุณ ตอนเด็กๆเนี่ย ผมรักคนคนหนึ่งมาก พอโตขึ้น ผมไม่รักแล้ว คุณว่า มันผิดไหม
ก็ไม่ผิดนะ ก็ไม่รักก็คือไม่รักไง ก็แค่บอกเขาไปตรงๆ
แต่ว่าผมเคยให้คำมั่นสัญญากับเขาไว้ ถึงตอนนี้ ถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะ
งั้นฉันก็ นายก็ควรจะรักษาคำพูดนะ อย่าทำลายความรู้สึกของคนคนหนึ่งด้วยการผิดคำพูดเลย ฉันไปก่อนนะ
เฮ้ย คุณ
นี่นายบ้าหรือเปล่าเนี่ยจับมือฉันทำไม โอ๊ย กลับบ้านไปเลยนะ ฉันจะไปเก็บขวดต่อ
ทำไม
จัดการไม่ได้เรื่องแค่นี้ก็ทำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ รีบไปจัดการให้มันเรียบร้อยนะ เรื่องเงินเนี่ยฉันไม่เกี่ยงหรอก
คุณคะ ขวดตรงนี้ฉันขอได้ไหมคะ
แกอีกแล้วเหรอวันๆก็เจอแต่แกเนี่ย
เดี๋ยวค่ะ งั้นฉันขอเปลี่ยนคำถาม เงินที่แกหลอกพ่อฉันไปเนี่ยเมื่อไหร่จะคืน
แกพูดเรื่องบ้าอะไรของแกฮะ ใครไปหลอกพ่อแกไม่ทราบ
อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องหน่อยเลย แกนี่ก็กล้านะหลอกเงินพ่อฉันตั้งหลายล้าน แล้วก็หนีกลับมาไทย แกคิดว่าฉันจะไม่เอาเรื่องแกคิดว่าฉันจะใจดีเหมือนพ่อฉันงั้นเหรอฝันไปเถอะ
แล้วไงอ่ะ ก็ไอ้แก่นั่นน่ะ มันโง่ให้ฉันหลอกเองนี่ แกคิดว่าคนอย่างฉันเนี่ย จะเอากับมันลงเหรอ ปัญหา อุบาท ขนาดตัวมันเนี่ยยังทำอะไรฉันไม่ได้เลย แล้วแกคิดว่าคนอย่างแกเนี่ย จะทำอะไรฉันได้ ฉันว่าแกเนี่ยอย่ามาเสียเวลาเลย กลับไปเถอะ ก่อนที่ฉันเนี่ยจะโมโหไปมากกว่านี้
กลับงั้นเหรอ ได้ แต่ก่อนกลับเนี่ย ฉันขอตบสั่งสอนแกหน่อยเถอะ
เฮ้ยต่ออยู่นะ
พี่ต่อคะ คือว่า อีคนเก็บขยะคนนี้สิคะ จู่ๆก็จะมาทำร้ายโมนะคะ
นี่โม พอได้แล้ว พี่ได้ยินหมดทุกอย่างแล้ว
พี่ต่อคะมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่กำลังเข้าใจโมผิดนะคะ พี่จะทำแบบนี้กับโมไม่ได้นะคะ ยังไงโมเนี่ยก็คือคู่หมั้นของพี่นะ
นี่โม หยุดโกหกพี่ ต่อหน้าคู่หมั้นพี่ได้ละ ใช่ไหมครับ
คู่มั่น นี่ คุณคือ
ตอนที่ผมเห็นสร้อยข้อมือของคุณเนี่ย ผมก็ตามสืบคุณมาโดยตลอด จนรู้ว่าคุณคือใคร มาจากไหน รวมถึงเรื่องที่ คนบางคนเนี่ยหลอกพ่อของคุณด้วย ถ้าคุณไม่รังเกียจ ผมยินดีให้ข้อมูลกับคุณทุกอย่าง ผมว่ามันน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญ ที่ทำให้คนบางคน เข้าคุกได้
พี่ต่อคะ คือ
คุณตัดสินใจเองได้เลยครับ
ออกไปซะ ออกไปจากที่นี่ แล้วก็ออกไปจากชีวิตต่อด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันเอาแกเข้าคุกแน่ ออกไปสิ
เฮ้ย ทำไมคุณต้องมาทำลายวันดีของผมด้วยเนี่ย
นี่คุณจะโทษฉันก็ไม่ได้นะ ตอนที่ฉันตามสืบเรื่องเขาเนี่ยฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นใครอ่ะ ตอนเด็กก็ออกจะพูดเพราะ แต่ทำไมพอโตขึ้นเนี่ยปากคอเราะร้ายแบบนี้ล่ะ
นั่นสิครับ เสียใจด้วยนะครับ แล้วคุณเนี่ยต้องทำใจด้วยนะ เพราะคนปากร้ายคนนี้จะเป็นเจ้าบ่าวของคุณ
เจ้าบ่าว คุณจะบ้าหรือเปล่า คุณอย่ามามั่วนะนั่นมันเรื่องราวตอนเด็ก
เอา ก็ผมยึดมั่นเรื่องของเรามาโดยตลอดนี่ ว่าไงล่ะครับ คนปากร้ายคนนี้พอจะเป็นเจ้าบ่าวของคุณได้ไหม
อย่า เดี๋ยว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 
นี่
เอามานะ ต่อไปเนี้ยถ้าอยากจะได้ขวดเพิ่มเนี่ยมาเอาที่พวกเราสองคนก็ได้นะเพื่อนสะใภ้
ใช่
<laughs> กิ้วกิ้ว
ได้เวลาเป่าเทียนแล้วค่ะพี่ต่อ หรือว่า อยู่เป่าเค้กด้วยกันก่อนนะคะพี่สะใภ้
<sighs>
<laughs>